สังเกตรถสามคันนี้รถสปป.ลาวหมดเลยนะครับ แจกใบสั่งนะฮะ ก็มีการแจกใบสั่งแล้วก็เรียกเขาป้อมนะฮะ <laughs> แล้วก็เรียกเขาป้อมเดี๋ยวค่อยดูนะ นะฮะชี้แล้วป้อมแล้วนะ ให้ไปจ่ายนะฮะ นะชัดเจนนะนะฮะเรียกแล้วไปจอดที่ป้อมแล้วนะฮะ เออเออเลี้ยวเข้าไปแล้วนี่ไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยไป นะ <laughs> ถ้าไม่จ่ายตังค์ไม่ได้ไปนะครับประมาณนั้นนะฮะ <laughs> นะสังเกตว่าจะรถมาจากต่างชาตินะมาจากสปป.ลาวนะฮะก็ ก็เลยเรียกตรวจนะฮะอาจจะไม่มีใบขับขี่นะครับก็คงจะทำผิดอะไรนะแต่ต้องจ่ายตังค์ก่อนแล้วก็ไปได้เหมือนเดิม อ่านะฮะ แล้วก็ไปได้เหมือนเดิมไม่มีใบขับขี่ใช่ไหมจ่ายตังค์ก่อนแล้วก็อ้าวจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บไปจะไปไหนก็ไป นะฮะไปโดนที่อื่นอีกก็โดนอีกนะฮะนะแต่ต้องจ่ายตังค์ที่นี่ก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า เนี่ยตรงป้อมนั่นน่ะป้อมตรงนู้นน่ะ แต่เขาจะมีให้ไปจ่ายตังค์ตรงนั้นตรงป้อมนะฮะ ป้อมนี้ก็จะติดตรงสี่แยกเลยนะครับก็จะติดตรงสี่แยกเลย นะ อืม เดี๋ยวเขาดูฮะ พอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเขาก็ออกไปเหมือนเดิมนะ คือเจตนาตั้งด่านตรงนี้เพื่ออะไรก็คิดเอาแล้วกันนะครับ สาเหตุที่มาตั้งด่านตั้งจุดตรวจกันตรงเนี้ย มีจุดประสงค์หลักคืออะไรห่วงใยประชาชนจริงไหม นะฮะหรือว่าเพื่ออะไรก็คิดให้ท่านผู้ชมคิดเอานะฮะให้คิดเอาเองนะ นะฮะ นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะดูคันนู้นนะคันที่ คันที่จอดอยู่นะฮะ พอจ่ายตังค์เสร็จเขาก็ไปแล้วครับ นะ ตอนนี้ยังอยู่นะตอนนี้ยังอยู่ อ่า แต่ต้องจ่ายตังค์ก่อน แล้วก็ขับได้ปกตินะฮะไม่รู้ว่าข้อหาอะไรล่ะครับ นะฮะ มีการขวักมืออะไรกันอ๋อขวักมือเรียกคันนี้เนี่ยรถจากสปปลาวอีกแล้วฮะ คันนี้ก็ใช่นะนี่ฮะทะเบียนเหลืองๆเนี่ยฮะตัวอักษรจะเป็นภาษาลาวนะฮะ เออนะฮะ ครับ ก็มีโต้เถียงกันนิดหน่อยครับกับน้องเล็กนะฮะ มีการโต้เถียงกันนิดหน่อย ก็นี่ฮะเรียกครับนี่ก็อีกคันนึงฮะ ป้ายมาจากสปปลาวอีกแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมทุกคน อ๋อจะเน้นจับเน้นจับมาจากที่มาจากสปปลาวนะฮะนี่ฮะ Amazing เมืองไทยเขามาเที่ยวเมืองเราก็นะฮะ <laughs> ประเทศไทยเรา Amazing นะฮะ <laughs> ครับไปละ นะครับ เขียว นะลักษณะหน้าด่านเนี่ย กล้องวงจรปิดตามหลักแล้วเนี่ยทาง มันจะมีเรื่องระเบียบของเอ่อ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะที่เอาออกระเบียบมานะฮะเรื่องกล้อง เรื่องกล้องวงกล้องวงจรปิดเขาเรียกว่ากล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ก็จะต้องตั้งอยู่หน้าด่านนะฮะ ตั้งอยู่ที่หน้าด่านเพื่อ ตั้งที่หน้าด่านเพื่อที่จะ ผมไม่ได้ชี้คุณครับ ไม่ได้ชี้คุณผมไม่ได้ชี้คุณแล้วกันนะ ผมไม่ได้ชี้คุณแล้วกันนะครับเนี่ย ก็จะ <laughs> ผมไม่ได้ชี้เขาเลยนะนี่ผมไม่ได้ชี้เขานะเนี่ยผมจะ ชี้เห็นว่าว่าหน้าด่านปกติแล้วจะจะมีกล้องตรงนี้นะ นะครับ <laughs> ผมไม่ได้ชี้เขานะ ไม่เป็นไรเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ผมไม่ได้ชี้เขานะ <laughs> อ่าก็มีประเด็นกับน้องเล็กแล้วครับผมครับ อ่าไปดูเดี๋ยวผมไปดูผู้ควบคุมหน่อยแล้วกัน ว่าจะไม่ดูละ เดี๋ยวไปดูหน่อย อ่าเดี๋ยวสองคันสามคันมาเนี่ยรถรถมาจากสปปลาวเต็มเลย นะครับดูนะหนึ่งสอง สองคันก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกสองคันนี้ไหมให้ดูป้ายภาษีนะดูป้ายภาษี ฝากระโปรงทำอ่านะฮะ ดูป้ายภาษีนะ นะฮะ นะอ่าโบกเรียกเข้านะเข้าข้างทาง คันนี้ว่าไงครับ โอเคครับอ่าโบกเรียกเข้าข้างทางเหมือนกันนะเห็นไหม ว่าสังเกตด้วยว่าจะเอารถเฉพาะรถมาจากป้ายสปปลาว นะครับ Amazing Thailand นะเขาเขามาเที่ยวเมืองไทยเรานะ เขามาเที่ยวเมืองไทยเราก็มาจะมาโดนตำรวจเรียกก่อนนะฮะ ไอ้ไอ้ไอ้คันที่ผมบอกว่าไปแล้วนะฮะ ไปแล้วนะฮะที่บอกเรียกเข้าป้อมนะแล้วก็ไปแล้วนะฮะ ไปแล้ว นะ <laughs> นี่ครับ อืม อ่ะสองคันนะ อันนี้มาสองคันดูดิว่าเขาเขาจะเรียกไหมอ่ะเรียกแล้วฮะเรียกมาจากสปปลาวนะ Amazing ไหมครับ Thailand นะฮะ เนี่ยคันนี้ก็เรียกเหมือนกันนะ อ่าอันนี้ก็เรียกเหมือนกันนะ Amazing Thailand ไหมครับทุกคน อ่านะ อ่าเดี๋ยวผมไปดูหน่อยแล้วกันว่า เอ่อผู้ควบคุมด่านเป็นใครนะอันนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับผมจะไม่มีวาทะอะไรกับเขานะครับผมแค่อยากมาดูเฉยๆว่า นะผมไปดูเสร็จแล้วผมก็จะมายืนอยู่ที่เดิมของผมนะฮะผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขานะครับ อืม นะฮะ ร้อยตำรวจเอกเสน่ห์เสน่ห์นะฮะพรมสุขนะฮะเป็นผู้ควบคุมในวันนี้นะ แล้วก็ เบอร์โทรผู้ผู้การจังหวัดนะก็มีนะแล้วก็กล้องวงจรปิดแถวนี้ไม่เห็นมีนะครับ ตามนั้นแหละครับ ผมเองไม่ได้ไปอะไรกับเขานะ ผมไม่ได้กับเขานะผมผมจะไปอยู่ที่เดิมผมผมไม่อยากคุยกับเขานะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปรบกวนเขา ไม่รู้ว่ากล้องบริแคมมีติดทุกนายหรือเปล่าครับต้องไปดูของน้องเล็กนะน้องเล็กเดิน นะ ไปแล้วนะฮะเหมือนเดิมครับ เป็นอย่างที่บอกนะ ไปแล้วฮะ จอดไหมมีความผิดไหมอ่ามีความผิดแล้วก็จอดเรียกเขาที่ป้อม ไป อ่ะโอเคครับเดี๋ยวแค่นี้แหละไปละ